อันนี้เป็นไม้ไม้ไม้
ไม่สม
อ๋อไม่
เอาไม้คิดว่าถ้าแม่ไม่เห็นแม่ทำไงเอาไม้ค่ะ
จะแก้ตัวยังไงกับแม่สมมติแม่ด่าทำไมเป็นแบบนี้
แม่วันนี้อองก็อยู่กับเพื่อนนะแม่ เนี่ยเพื่อนนะทุกคนอ่ะ ก็ดีมากถึงแม้ว่าแบบ
ส่งคำว่าไม่ได้
บางคนจะแบบทำตัวทุเรศทุเรศไปหน่อยแต่แม่ก็ต้อง
จะกินตีนอยู่เลย
คัดค่ะคัดคัดคัด
เข้าใจนะว่าเพื่อนอ่ะ
เติมแป้ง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 
เดี๋ยวก่อนทำไมแค่นี้นะ
ไอ้เหี้ยกูใส่พระมึงเกรงใจบ้างมึงไม่เกรงใจกูมึงก็เกรงใจพระที่กูใส่บ้าง
กูทำอะไรหรือยัง กูแค่เติมไป
โอ้โหแต่แป้งแม่ง
เดี๋ยวก่อนน้องแค่นี้ทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ
อีเหี้ย
ทำไมล่ะทำไมตาแดงล่ะ
ก็ง่วงอ่ะ
เออ
เพื่อนมันแบบขอให้แบบอยู่ต่ออะก็อะไรไม่รู้อ่ะ ขอนอนต่อ
ใครใครขอเลยไม่ขอ
อีเหี้ย
มึงจะไปไหนก็ไป
ไอ้เหี้ยกูขอแดกมาม่าแม่กูแดกแดกคนเดียวทุเรศสัตว์มึงรู้จักกับกูมากี่ปีอีดออีเหี้ย
สุดท้ายแล้วมีอะไรจะฝากถึงคอชจ
คอชจอคืออะไร โอ้โหใช่ไหม
โอ้ยอย่าพูดชื่อ
ไอ้เหี้ยจบยากอย่าเพิ่งมึงถามกูก่อนกูพร้อมไหม
โอเคนะ อ่ะ มีอะไรฝากถึงไหม
อ้าวมึงพูดเองว่าไหนมึงบอกว่ามึงจะไม่พูดว่าชื่ออะไร มึงจะใช้คำว่าคอชจเห็นไหมว่ากูยังมีสติอยู่
กูตัดต่อเป็นกูเซ็นเซอร์คำได้
อีเหี้ยมึงคิดว่ามึงเป็น moderator แล้วมึงจะเป็นพระเจ้าเหรอ เคยได้ยินคำว่า นวดเพิ่มขนาดไหม เออ ลองไป search Google ดู มันคงจะใช้ได้จริงนะ คือนี่ก็พยายามจะใช้อยู่แต่ว่า อะไรต่อวะ อีเหี้ย ไอ้เหี้ยมึงอย่ามาทำร้ายกูขนาดที่กูเมาได้ไหมกูรู้ว่ากูเมา
ความในใจ
แต่ว่ามึงก็อย่าทำอย่างนี้
อ่ะ คืนนั้นมึงรู้สึกยังไงบ้างที่ที่เรายืนดูกันแล้วเราเห็นจังๆ
ไอ้สัตว์ถ้า
รู้สึกไงบ้างตอนนั้น ในฮอลล์
จำได้ว่าพวกทุกคนนั่งอยู่ตรงหน้าสายไฟที่หน้าเวทีตรงกับ
กูยืนจ้ะ
ยืนทุกคนยืน
อ้าวเหรอ เหมือนอะไรสักอย่างแกว่งไกวอยู่ในกางเกง
The cold never bothered me anyway.
ไอ้เหี้ยกูฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดี ตอนนี้สมองกูไม่ไหวแล้ว
ควายเคยดู Frozen ปะ
มันก็ไม่ไหวเหมือนกูอ่ะจริงๆอีเหี้ย